ดูกระ Ananda ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ชราธรรม ย่อมมีในความเป็นหนุ่มสาว พยาธิธรรม ย่อมมีในความไม่มีโรค มรณธรรม ย่อมมีในชีวิต ผิวพรรณไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนเมื่อก่อน สรีระก็หย่อนย่นเป็นเกลียว กายก็ค้อมไปข้างหน้า และความแปรปรวนแห่งอินทรีย์ คือ จักษุ โสตะ ฆานะ ชิวหา กาย ก็ปรากฏอยู่ ถึงท่านจะติความแก่อันเลวทราม ถึงท่านจะติความแก่อันทำให้ผิวพรรณทรามไป รูปอันน่าพึงใจ ก็คงถูกความแก่ย่ำยีอยู่นั่นเอง แม้ผู้ใดพึงมีชีวิตอยู่ได้100 ปี ผู้นั้นก็ไม่พ้นความตายไปได้ สัตว์ทั้งปวง มีความตายเป็นเบื้องหน้า ความตาย ย่อมไม่ละเว้นอะไรอะไร ย่อมย่ำยีทั้งหมดทีเดียว